สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันที่ สิบสอง นะครับ วันพฤหัสที่ สิบสอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนเพจ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ เป็น power amp นะครับของค่าย NPE นะครับ เอ่อ เป็น เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไว้ใช้กันนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เป็น power amp ขนาด สอง ยู นะครับ เป็น Class เอ บี นะครับ เป็น Class เอ บี นะครับ น้ำหนักก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหม้อแปลงสองลูกนะครับ ใหญ่ๆนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหา เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไว้ใช้กันนะครับ ในส่วนของกำลังวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ให้มา พอสมควรนะครับ ในส่วนของกำลังวัตต์นะครับ ก็ สามร้อย วัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับ ห้าร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่ สอง โอห์มนะครับ ก็ สิบแปด โค้งปั๊มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เอาไปขับ สิบแปด โค้งปั๊มก็ได้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ สำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ สำหรับ ท่านที่ยังมองหานะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล Series นะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ของค่าย NPE นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ สวยๆนะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีรอย ขูดฉีดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงสองลูกใหญ่ๆนะครับ สำหรับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ยัง สวยๆนะครับ สำหรับ power amp ท่านนี้นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ สวยงามมากนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย รุ่นนี้นะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยัง สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ NPE เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นบอร์ดไฟนะครับ สำหรับท่านที่ยังมองหา บอร์ดไฟนะครับของ Gobo สองร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ Gobo สองร้อย นะครับ ตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับ ทุกปุ่มนะครับ สวยๆนะครับ ยังเดิมๆนะครับ ตัวนี้ ยังใหม่ๆอยู่นะครับ สภาพ เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับ Gobo สองร้อย นะครับ บอร์ดไฟ บอร์ดคุมไฟนะครับ ตัวนี้เข้ามาอยู่สองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่ง ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับโกโบสองร้อยนะครับ สำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาบอร์ดคุมไฟนะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับ มีถึงสิบหกปุ่มนะครับตัวนี้คุมนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นดิสโก้นะครับดิสโก้ สองสี่ศูนย์นะครับดิสโก้สองสี่ศูนย์นะครับสำหรับอาจารย์ท่านที่ยังมองหานะครับบอร์ดคุมไฟนะครับเข้ามาอยู่สองแบรนด์นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับดิสโก้สองสี่ศูนย์นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะเป็นโกโบนะครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาบอร์ดคุมไฟนะครับตัวนี้นะครับใช้งานปกติทุกทั้งทั้งสองตัวนะครับตัวนี้ ใช้งานปกติทั้งสองตัวนะครับ สวยๆนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งสองแบรนด์นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็น power amp นะครับเป็น power amp ตัวนี้นะครับ NPE นะครับ XL หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สวยๆนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube โจ๊ก Channel ด้วยแล้วกันนะครับ มี สินค้าตัวไหนใหม่ๆผมก็จะมาอัปเดตให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับทุกๆเช้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของ YouTube แล้วก็ เฟสบุ๊ก นะครับพี่เนตรคำมีภักดีนะครับแล้วก็เพจร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ในส่วนของเบอร์โทรติดต่อเพิ่มเติมนะครับก็ศูนย์ เก้า ห้านะครับ สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่วงเช้าๆของวันที่สิบสองนะครับเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับสวัสดีครับ